สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับรักร่วมเพศจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
นางสาวจิราพรแก้วโพคาค่ะ
อ่า คุณคิดอย่างไรกับการที่มีแฟนเพศเดียวกันคะ
ก็รู้สึกว่ามันดีต่อใจแล้วก็เข้าใจกันง่ายค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อฟิลครับ
คุณคิดอย่างไรกับการมีแฟนเป็นเพศเดียวกันคะ
ก็ดีครับ เพราะว่ารู้สึกดีมาก ๆ เลยครับผม
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อบอสครับ
อ่า คุณคิดอย่างไรคะกับการที่มีแฟนเพศเดียวกันคะ
ก็มันน่าจะแบบรู้สึกไปอีกแบบนะแบบว่าคบกับแบบ แบบว่าความสนุกก็จะต่างกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ แล้วแต่นะสังคมนี้มันยอมรับกันแล้วว่าสามารถเป็นคบแบบเพศเดียวกันได้อะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อนิหิตครับ
คุณคิดอย่างไรกับการมีแฟนเป็นเพศเดียวกันคะ
อ่าก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เพศมันก็เปิดกว้างแล้วใครก็สามารถคบใครได้ครับ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อนิวเยียค่ะ
คุณรู้สึกอย่างไรถ้าเพื่อนคบเพศเดียวกันคะ
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็เปิดกว้างเรื่องเพศมากพอแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้อมดาวค่ะ
คุณคิดอย่างไรกับเพื่อนที่มีแฟนเป็นเพศเดียวกันคะ
ก็ปกติค่ะ ก็เป็นเพื่อนด้วยกันค่ะ เป็นเพื่อนร่วมห้องด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อมาร์คครับ
คุณรู้สึกอย่างไรถ้ามีเพื่อนคบเพศเดียวกันคะ
ก็รู้สึกปกติเพราะเพราะว่าสมัยนี้มันก็เป็นแบบเพศทางเลือกครับ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
นิธิทองปิ่นครับ
คุณรู้สึกอย่างไรถ้ามีเพื่อนคบเพศเดียวกันคะ
รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติที่สังคมในสมัยนี้ต้องยอมรับครับ
ค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อตาครับ
คุณรู้สึกอย่างไรถ้ามีเพื่อนคบเพศเดียวกันคะ
รู้สึกว่ามันเป็นอิสระที่เขาเลือกครับ คือคือโลกปัจจุบันเนี่ยพี่ว่าเพศที่สามเป็นที่ได้รับการยอมรับของสังคมโลกแล้วครับพี่ว่าเราไม่ควรรังเกียจเราควรยินดีกับเขาครับ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
นุ่นค่ะ
คุณคิดว่ารักร่วมเพศมีข้อดีอย่างไรคะ
หนึ่งเลยค่ะ คือเราเข้าใจกันว่าเวลาเป็นผู้หญิงเนี่ยมันต้องการอะไรบ้างสองคือเขาอ้อนเขาแบบดูแลดีด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อคิวครับ
คุณคิดว่ารักร่วมเพศมีข้อดีอย่างไรคะ
คือเราร่วมเพศถ้าเป็นชายชายคือเขาจะไม่เหมือนผู้หญิงคือไม่มีพวกประจำเดือนนะจะไม่อารมณ์ร้อน ไม่ทำให้เราแบบเป็นภาระด้วยเพราะเขาจะเข้าใจเราเพราะเราเป็นผู้ชายเหมือนกัน
คุณคิดว่ารักร่วมเพศมีข้อดีอย่างไร
ก็จะเข้าใจกันมากขึ้นเพราะว่าเป็นเพศเดียวกันครับ
คุณคิดว่ารักร่วมเพศมีข้อดีอย่างไรคะ
อะไรนะ
รักร่วมเพศมีข้อดีอย่างไรคะ
รักร่วมเพศเนี่ย มันเป็นรสนิยมทางเพศเนาะมันมันพูดไม่ได้ว่าใครใครชอบแบบไหนแต่ถ้าประพฤติตัวให้เหมาะสมนะครับ ในครรลองของธรรมไม่ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นไม่บูลลี่กันก็ไม่เป็นไรนะครับการรักร่วมเพศก็เป็น เป็นรสนิยมอย่างหนึ่งซึ่งปัจจุบันมันมีเยอะอยู่แล้วนะผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายอย่างเงี้ยแต่ถ้าทำไม่ถูกครองลองของธรรมมันก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับก็ไม่ได้ว่า อะไรล่ะ ไม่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 บอกว่ามันไม่ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าเขาดีเป็นคนดีทั้งสองคนอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรเสียหายนะ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนซ์สี่สิบเจ็ดค่ะ
เอ่อคุณคิดว่ารักร่วมเพศมีข้อดีอย่างไรคะ
มันก็มีข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีก็ เราอาจจะไม่ท้องในวัยเรียนก็ได้ค่ะ และเราก็จะมีเพื่อนใช่ไหมคะ ข้อเสียนะคะ เราอาจจะแบบว่าออกนอกลู่นอกทาง พากันออกนอกลู่นอกทางได้ค่ะ